어, 나온다.
แรงมากเลยครับ ตบที่หน้าที่หัวตรงเนี้ยครับ ตบทีหนึ่งนะครับ มีตบที่ตัวอยู่หลายที่แต่ว่าตบหน้าทีหนึ่งตอนกำลังจะออกจากห้างนะครับ แล้วตอนนั้น
คือมันเป็นลักษณะที่พอน้องเขาปฏิเสธปุ๊บแล้วก็ตบเลยหรือแบบว่า เอ้ยไปด้วยหรือมีการยื้อยื้อยื้อกันอยู่
เออ ไม่ครับตอนที่ปฏิเสธเนี่ยแค่ตบตรงนี้นะครับ แล้วเขาอยู่ๆเขาไปโมโหอะไร เดี๋ยวต้องให้น้องกลับมาไทยแล้วให้น้องเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกาะกระแสแหลข่าวกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องของเราเนี่ยก็ขออัปเดตข่าวที่ขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ในตอนนี้สักนิดนึงนะคะสำหรับข่าวดารารุ่นใหญ่ ตบหน้าดาราใหม่ที่ห้างดังย่านเกาหลีนะคะ ซึ่งห้างดังดังกล่าวเนี่ยก็เรียกว่าแอดไปสืบมาแล้วนะ อยู่ที่กรุงโซลนะเพื่อนๆประเทศเกาหลี และดารารุ่นใหญ่เนี่ยก็เป็นที่ confirm แล้วนะคะว่าคือคุณม้าอรนภานะคะ ส่วนดาราที่ถูกตบนั่นเพื่อนเพื่อนๆไปดูเอานะคะ แอดเอาภาพใส่มาให้แล้วไม่ต้องไปตามสืบกันให้เหนื่อยนะ แต่แอดขอสงวนชื่อไว้ก่อนเพราะว่ายังมีอีกหลายๆคนกำลังตามหาอยู่ แอดก็ไปตามสืบมานะคะ คิดว่าน่าจะใช่คนนี้นะ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นที่กระแสเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันนะสำหรับดารารุ่นใหญ่เนี่ยก็คือมีทนายษิตธาเนาะมาโพสต์นะว่าตอนเนี้ยมีการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยที่เกาหลีไม่ได้แจ้งที่ไทยนะเพื่อนๆ แจ้งที่เกาหลีนะคะ ว่ามีดารารุ่นใหญ่เนี่ยก็พูดถึงแบบดารารุ่นใหญ่ที่รับเป็นเอเจนต์เอเจนต์เนาะพาดารารุ่นใหม่ไปทำหน้าก็มีวันก่อนแอดก็เห็นเหมือนกันว่าคุณม้าอรนภาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เนาะว่าไปทำหน้าที่เกาหลี แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวคราวกันเกิดขึ้นขนาดนี้ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ระหว่างที่คุณม้าอรนภาเนี่ยพาดาราใหม่เนี่ยไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างดังที่เกาหลีนะในกรุงโซล ปรากฏว่าระหว่างเดินซื้อของเนี่ยคุณม้าอรนภาเนี่ยอยากกินปูขึ้นมานะคะ อยากกินปูขึ้นมาเสร็จแล้วก็ชวนดาราใหม่เนี่ยน้องคนที่เราเอาภาพมาให้เพื่อนๆดูนะ เรายังไม่เอ่ยชื่อเนาะ ไปกินด้วยกันนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยเขาปฏิเสธ เพราะว่าละครที่เขาเล่นใหม่เนี่ยกำลัง on air เขาอยากกลับไปดูนะ มันก็เป็นธรรมดานะ ที่น้องเขายังอยากกลับไปดูละครที่ตัวเองแสดง และอีกอย่างอ่ะ นักสืบต่างๆอ่ะก็ไปดูกันนะ ว่าปูที่ม้ากินเนี่ยก็ปูธรรมดานะ น้องเขาคงไม่ได้อยากกินมั้ง หลังจากที่ปฏิเสธคุณม้าไปเนี่ย คุณม้าก็ทำการตีที่ตัวน้องเขาเนี่ยหลายครั้งนะคะ แล้วตบที่หน้าสุดท้าย ก็เรียกว่ามีภาพในกล้องวงจรปิดเลยแหละ ทีเนี้ยน้องก็รู้สึกว่า ไม่ได้พูดอะไรอะ ด้วยความที่เกรงใจเนาะ แต่พอเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเขาเนี่ยที่บ้านไม่เคยทำกับน้องเขาแบบนี้เลยด้วยซ้ำ ไม่ให้ยอมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยน้องเนี่ยก็ได้ปิดเบอร์มือถือบล็อกอะเนาะ แล้วก็ย้ายโรงแรมนะคะ แล้วก็กลับไทย แล้วก็จ่ายค่าทำหน้าเนี่ย สองแสนกว่าบาทเองด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าครั้งนี้น้องไปในฐานะลูกค้า แล้วก็เปลี่ยนตั๋วเที่ยวบินกลับนะคะ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กลับไฟล์เดียวคุณม้า แล้วก็ที่ต้องเปลี่ยนโรงแรมเพราะว่าห้องเขานอนติดกัน ก็คือกลัวเนาะ เราก็มีภาพตอนแจ้งความที่เกาหลีมาให้เพื่อนดูด้วยนะ กฎหมายเขาก็อาจจะแรงกว่าประเทศไทยเยอะนะ แล้วก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด ก็เรียกว่าขนาดแค่คดีทำร้ายร่างกายธรรมดาเนี่ย เขาก็เข้าไปตรวจสอบทันทีเลยนะ ส่วนแหล่งข่าวเนี่ยก็ได้บอกว่าคุยกับคุณม้าอรนภามา คุณม้าอรนภาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับทางแหล่งข่าวเนาะว่า จริงๆอ่ะน้องเขาก็พูดเกินจริงไป ล่าสุดเนี่ยคุณม้าอรนภาเนี่ยได้โทรไปต่อว่าที่ผู้จัดการส่วนตัวน้องเขาแล้วว่าที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่เนาะ แล้วก็ในวันที่ยี่สิบเก้าอะค่ะ พฤศจิกายนเนี่ย คุณม้าอรนภาจะกลับจาก เกาหลี แล้วก็เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์อีกทีนึงว่าเรื่องจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราก็คงติดตามกันอีกทีนึงเนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวแอดเนี่ยจะอัปเดตนะคะ ข่าวให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึง ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ห้องของเราด้วยนะคะ
ไม่เข้าใจแล้วมันผิดตรงไหน ไม่เข้าใจแล้วฉันก็ไปทำอาชีพสุจริตแล้วฉันก็กำลังจะไปทำเรื่องครีมขายครีมหรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวจะมาไล่ตามด่าฉันอีกไหมฉันไม่เข้าใจตรงนี้